สักแค่กับซิลกอ่ะผักอันนี้เมื่อขันสมก็เพราะว่ามันแก่แล้วพี่น้อง ซิลกไปก่อน เพราะว่ามันแก่แล้วเมื่อขันสมมันจึงแสบพี่น้อง อันนี้ก็คือผักอากาศเป็นเหินจักหน่อยนะเพียงเนาะ ผักกาดเหิน เสือว่าผักกาดเหินนั่นแหละพี่น้อง เออสักแค่เอาเมื่อขันสมพี่น้องพอกินแต่ขันสม อ่ากินกับก่อยกับลาบเดเนาะแล้วแต่คนมากพี่น้องแต่ว่าไอ้เหินสักแค่เอาง่ายๆตรงๆบ่มีไผสิอยากกินเลยพี่น้อง ผักกาดผักสลัดอีหยังคือกัน ถ้าเป็นผักบองลวกค่ะอีหยังหันกินเนี่ยนะ อ่ะสักแค่ก็สิมา นี่จ้าพี่น้อง นี่มันก็ยังซุ่มอยู่เด้ อืมขันสมสักแค่มากกินขนาดนี้พี่น้อง นี่จ้ามันกำลังออกดอกจ้าพี่น้องอุ้ยผักกาดดอกสมงามเถอะพี่น้องเป็นหอเป็นหอไหม ได้บักลายจ้า มาเขาซอยกันพี่น้องมันจะแหละไหว โหไปที่ได้เด้อนี่ มามามาจะได้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
จ้าพี่น้องฮดพักจ้า น้ำมันก็อยากมีเท้าพี่น้องฮดบ่อยากออกเลย ผู้ใดอยู่ไทยก็อาจสิคิดฮอด มะเขือสมพี่น้องเอ้ยไปจะได้ใจว่าอยากสุกเถอะเนาะ มันสิท่านกินท่านอยากอยู่บ่นี่แต่เหิงเลยพี่น้อง ยาพี่น้องสาวแขกก็สิแม่เฮ็ดสมพักเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะพี่น้องเนาะครั้งแรกเลยที่ว่าสาวแขกก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ แต่ว่าก็คือสิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกแต่ว่ายามมันบ่สมหรือว่าบ่อีหยังหันนะมา ก่อนอื่นสาวแขกก็มาใส่เกลือเด้อจ้าเด้อ ใส่เกลือก่อนเนาะแล้วก็ใส่บ่หลายปานใด โอเคซ้ำนี่พอนะเพียงเนาะ จ้า ถามสูตรอีเมลแล้วเนาะอีเมลแล้วก็ว่าใส่น้ำไปน้ำเด้อแล้วว่าเนาะ อ่าก็พอดีแหละล้างเขาไปน้ำจ้า มือล้างสะอาดเลยได้พี่น้อง บ่แม่นว่ามือบ่ทันล้างเด้อ <laughs> ล้างสะอาดแล้วก่อนสิมาเฮ็ดสมผักพี่น้องหลังจากนั้นเราก็ควักโคกโคกเขาให้เข้ากันเลยจ้าเนาะ อ่า
ที่ไปช้างลูก
เนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเฮ็ดสมผักเด้อพี่น้องเด้อบ้านเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่พี่น้อง บ้านเจ้าเฮ็ดสมผักแบบนี้บ่จ้า เนาะบ่มีถุงมือก็บ่ใส่บ่เป็นหยังเฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ยบ่ขี้เดียดขี้มือเจ้าของดอกพี่น้อง
ไปไป
นี่นะพี่น้องเนาะ เจ้าก็ย้านบ่ย้านบ่นัวหรือว่าจะได้ก็ลองแกะเบิ่งก็ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าผักเฮาสิเป็นหยัง อืม ในสักแค่กับว่ามันรู้สึกว่านัวสิอ่อนๆแน่เนาะ สักแค่ก็สิเอามาใส่อีกก่อนจักหน่อย เนาะอ่ะ ใส่เกลือไปอีกน้อยนึงพี่น้องย่านว่ามันจางแฮงเนาะ ส่วนนี้คือสิพอดีแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้สมผักผักที่ลกมาจากสวนแหละจ้าพี่น้อง ลกมาจากสวนแหละจ้าผักบ่ได้ซื้อเอาดอกพี่น้อง ขันกินหลายเทื่อเลยเด้พี่น้องปลูก เอามาขันสมนี่ แล้วก็ประมาณนี้คือสิได้นะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เออผู้ใดเคยเฮ็ดก็เม่นมาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดสูตรแบบใดก็บอกแหน่เด้อ สแค่ก็สิมาใส่กระปุกกันเลยจ้า อ่า ส้มผักอันนี้แซ่บเลยพี่น้องเนาะ แซ่บคักหลายจ้า มาสแค่ก็สิมาใส่กระปุกกันเลยจ้า ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ยากเด้ก็ถือว่าง่ายๆจ้า ลองเอากระปุกอันนั้นมาอยู่ปะแค่ อ่านี่สิเป็นกระปุก หลังจากนั้นก็มายัดไว้กระปุกกันเลยจ้าเนาะหรือว่าสิเฮ็ดเป็นเกาะๆก็ได้นะจ้าพี่น้องเนาะเวลาตักเอามันสิตักง่ายเนาะ ประมาณนี้แหละจ้า ใส่ลงไปเลยก็บ่เป็นเกาะบ่เป็นหยังดอก กะว่ามันตักง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะนะ ยัดลงไปเถอะยัดจะได้ก็ยัดเนาะ อืมบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดจักมื้อสิได้กินเนาะของอีแม่เฮ็ดหั่น มื้อมื้อหนึ่งกับครึ่งนะ เฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่น ตอนเพลก็กินได้แล้ว โอ้ขออภัยสู้ตากให้มันยุบซำนึงแล้วก็จังเอามาขันเด้อจ้าเด้อเพราะว่าผักเฮาก็สิบ่มุนเด้อจ้าเนาะไปหาปลามาสองคน เอากันกับหมู่พี่น้อง อ่ะตอนนี้ก็สิมาปั่นปลากันเนาะ สบายดีสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องไผเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อเป็นกำลังใจซะแค่นำ เพื่อให้มีรายได้ต่อไปจ้า
สรุป
โอ้ปลาดุกจักโตหนึ่งโตสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้แปดโต
นี่นี่
เออ
นี่
เอ้ยปักมือปักมือ เอากี่มาก่อน
ไหน
เออนี่ปลาปากบอกปลาหมอเขาเออเนาะ ไอ้ปลาหับจีขนมนะบาขุนบาขุนมันจะไทย
ผู้ได้
แม่ปั่นปลาก่อน
มามาต้นจะ
โอ้ ปลาอาปากสั่นให้หน่อยจับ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 เลยโอ้เดี๋ยวเขาสิมาปั่นกันปลาก่อนจับพี่น้อง
ปลาโดนกันมือเด้อ
เออ ย้ำออกละย้ำออกมองก็สามเพิ่นเอาใส่หอยเพิ่นมามามา ลกคนก็ลาลกคน เออไปน้ำไปน้ำไป
ไปน้ำ
นี่หลอดไปหลอด
จบ
ถ้าเอาปลาไปป้อนน้ำเตะนะ สำได้ตัวใดกี่จะว่ากี่ ตัวนี้บอกกี่ เนาะกี่เนาะ เออ เนาะโอ้ออกแล้ว
เอ้ยมีเงียงมาดิเอ้ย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 
อ่ะกี่อันนี้ตา รีดินสาย
เถิงโมเด้
ใส่เลย
โอ้คือจังตัวนี้
ใส่ หน่อยก็เอาตัวหน่อย นี่นี่ เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวใดตัวไหนมา
ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ยอยากอาย
<laughs> อ่ะปั่นปลาพี่น้องจ้าปั่นปลาจ้า ตัวนี้ก็ตัวใดบัดนี้
ป้า
ตัวนี้ก็หน่อย อ่ะห้าวของของตัวนี้อยากปลาคอหน่อยปลาดุกหน่อยแน่บ่เลยจะได้
ใส่ตัวนี้ดิตัวชี้ใหญ่ๆเออ
เนาะ โอ้ยอย่าจำนะกงตัวเลยนะยายในน้ำหนึ่งเนาะ เออ โอเค อย่าจำยังว่ามึงอีเมซิตี้นี่ก่อน ตายแล้วบ่สองตัวนี้ยังยัง ตัวนี้ตาย จะได้กี่ตัวนี้สองต่อจะบ่กี่ได้จะได้กี่ นะกี่ เจ้าว่าจังได
จ้าจ้า
เอ้ย
ตัวนึงนี่แหละวันนี้จะมาจับใส่ตัวนี้เอา
เนาะ
อืม
ใส่นี่อ่ะบ่ จังซี่ บ่ จังซี่บ่ <laughs>
วันนี้ก็คอวันนี้ก็ใส่ตัวนั้นเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้วันนี้ แม่นบ่
อืมอ่ะ โหลดเอาโหลดเอาก่อนขอยไปคอดปั่นขอเอาน้ำหลัง <laughs> เออ อืม เออ เขาเป็นคนปั่นเอาน้ำหลัง คือกันละของหาเบิงคือกัน
อย่าไปตึกอีสาน
ได้เพิ่นนะ ตะกี้หวยมั้ง มาไอ้เพิ่นไปเมื่อวานนี่มอนเหมือได้ปลาดุกหน่อยตัวหนึ่ง
ไปว่าอันนี้เหมือนปลาดุกตัวนึงคือกัน
คือกันเอ็ดโอ้
ก็ได้ปลาเค็งหน่อยตัวนึงสองตัว
เขาว่า ให้ว่าวันศีลดับบ่เขาว่าแต่ว่าปลาขาวซุมนี่เพิ่นได้เพิ่นได้ได้ลาบกินของเพิ่นแล้วมั้ง
เออปลาขาวยังบัวไหลนะได้ปลาดุกตัวนึงปลาเค็งตัวนึง
อ่าเอาเอาเอา ไปก็เอา
พอได้ไปค้างไว้กินนี่ปลาดุกนี่
เออ ระวังไว้ก็สิมาใส่ขี้ปลาเด้อจ้าสิมาเอือบปลาเนาะจ้าเนาะ อ่ะสาแขกก็สิหาหม่องตั้งกล้องก่อนนะสิเป็นหมอตัวนี้แหละคือตั้งโทรศัพท์แบบนี้จ้าพี่น้อง <laughs> อี อ่ะสิเก็บไว้ให้เอ๋ยนำพี่น้อง ป้านี่ละนี่ป้าหน่อยละให้เพื่อนนี่
ป้าหน่อยเลย
<laughs> ปลาใหญ่สี่โตหนึ่งสี่โตหาโตเอาไว้ค้างกินพี่น้อง พอได้สามีไปเฮ็ดงานนั่นแหละพอได้เฮ็ดกินไปนี่นะแม่เนาะ พอได้ปิ้งให้ลูกสาวเพิ่นปิ้งลูกชายเพิ่น นี่มา แม่ อืมพ่อบ่นี่ นั่นสิแบ่งเอื่อยขังเหือนี่แล้วจ้ะเนาะเพราะว่าได้หยังกับแบ่งสู่กันกินพี่น้องเวลาเอื่อยได้เอื่อยกับแบ่ง
เออมันจะโดดไปเนาะจะหามเรียกที่ หน้าของจ่าเหียมึงจะจ่าโดดไปเนาะ เลยก่อนหมอน
เอออีกงเพิ่นอยากไปหาบาคุณมาแตะไทยไปล่ะ <laughs> ไปหาบาคุณมาแตะไทยนะ
ได้ลองละ
อ่า อีพ่อให้อีพ่อเพิ่นพาไป
นี่มองขวดหลัง
ขวดนึงขวดตะคืนนี่บ่ สักแค่ก็สิเฮ็ดเอือบไว้พี่น้องเอือบไว้ปิ้งหรือว่าเอือบไว้ หนึ่งใส่ปลาเอาหนึ่งใส่ผักก็แซ่บจ้าเนาะ
หลังเลยพี่
เนาะ
โอ้มันก็โดดไปนั่นเนี่ยเนาะ
ก็สิ
มาจับ
ประมาณลันพี่น้องเพราะว่าปลาค้ามันก็ค่อนข้างแบบ กระดูกหลายจ้าเนาะก็ลันสีห่างๆมันจัง
จับมาเกาเอ็ดนะเอ้ย จะโดยนี่ มันมาขาวนั่นไม่ใช่ สามค่ะ
เด็กก็สามขาวนี่ ล้างนะมัน
นายไกลที่ขนาดแล้วนะ
ไปหาปลาค้นยังวะ นี่จ้า เนาะก็สิประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง รู้อันนี้เขาเอิ่นป่าอีหยังพี่น้องคือสีลายใช่ไหม
ไอ้เสียง มา แล้ว เขาตัวเลยศูนย์นี่
โอเคจ้า เฮ็ดแล้วละจ้าก็สิเอามาล้างกันเลยจ้า อ่าที่ว่า อ่าบ่าวไทยสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าสักแค่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้เดินทาง เมื่อกทมแล้วเอาลูกชายเพิ่นไปเรียนอยู่เพิ่นจ้าพี่น้องเนาะไปเมื่อเช้า แล้วแขกก็สิมาทำการเอือบจ้าบัดนี้ เอือบเอาไว้ปิ้งจ้าพี่น้อง ปิ้งแล้วก็ตำแจ่วบักพริก
มาจามแค่กระหาม แต่มันบ่อาจจะเอือบสักหนึ่ง บ่ได้ดอย
เดี๋ยวเบิ่งวิธีสักแค่เอือบกันเลยเนาะจ้าเนาะ ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ใส่เกลือจ้าพี่น้องเนาะ โอเคก็สิประมาณนี้จ้า ใส่พริกนัวจ้า ใส่ขาวลงไปจ้าพี่น้องเพิ่มความนัวเนาะเวลามีขาวใส่มันนัวได้พี่น้องเอือบเอือบปลาใส่ขาวหน่อยจ้ะเนาะ มาฮะก็มาคลุกให้มันเข้ากันเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนาะสแขกกสิพักไว้ผู้ใดละหนึ่งขาวตอนแรกคนเนาะสแขกกสิเอามาปิ้งกินแรงจ้า อืม
คือเราชวนแล้วก็ก็เจ้าก็พัก มันแต่หา
สิบีบให้มันเข้าน้ำนัวจ้าพี่น้องเนาะ อืมหอมจ้าพี่น้อง หอมเนื้อหนูหอมออกขาวๆ <laughs> หอมเนื้อหนูหอมขาวๆเนาะหอมแบบได้วะบ่ ก็กินปากก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่เนาะ นี่จ้าพี่น้อง ปลา